วันนี้ตลาดกลับมาเขียวอีกแล้วนะคะ ตัว set 50 และ future ของเราก็กลับมาเขียวด้วย ก็มองเป็นลักษณะ Sideway Up นะคะ อยู่ในโซนแนวต้านค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือน 5 แล้วนะคะ ช่วงปลายเดือน 5 แล้ววันนี้เป็นวันจันทร์วันแรกของการเทรดสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันจะสามารถเบรกแนวต้านนี้ไปได้ไหม หรือว่ากลับลงมานะคะ นอกจากวันนี้เราดูกราฟของ tfex เราแล้วนะคะ เรายังมีแวบไปดูกราฟของ Day Trade ด้วยนะคะ ไปจับตาดูว่าหุ้นตัวไหนที่มันนำตลาดวันนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ทำคลิป Day Trade ออกมาถึง 2 คลิปเลยนะคะ ถ้าใครที่เป็นสาย Day Trade หรือว่าเทรดหุ้นอยู่แล้วก็ลองดูการวิเคราะห์เป็นแนวทางได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดวันจันทร์ที่ 25 เดือน 5 แล้วนะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3:48 นาทีแล้วค่ะ ตลาดเป็นยังไงบ้างเรามาติดตามกันนะคะ set 50 ตอนนี้อยู่ที่ 877.29 นะคะ ส่วนตัวฟิวเจอร์ของเรานี่มี discount อยู่นิดหน่อยประมาณ 3 จุดอยู่ที่ 874.6 นะคะ ซึ่งอันนี้รีบมาอัดไว้เลยเพราะว่าตอนวันนี้นะคะ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือปิดตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ศุกร์ที่แล้วนะ แล้วเสาร์อาทิตย์ข้ามไปเปิด gap มานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาในช่วงเช้าเนี่ยเป็นแท่งเขียวเล็กๆ เขียวเล็กก็จริงนะคะ แต่ว่าค่อยๆยกตัวขึ้นเห็นไหมคะ มันก็ยกกรอบไปเรื่อยๆ แท่งแดงตัวนี้ก็ยกกรอบขึ้นไปอยู่นะคะ เสร็จแล้วพอมาแท่งตอนนี้นะคะ นี่แท่ง1ชั่วโมงนะ แท่งอันนี้บ่าย3แท่งนี้บ่าย3ช่วงท้ายชั่วโมงนี้ค่ะ ดีดขึ้นมาสู่แนวอันนี้เลยนะคะ แนวต้านของเดือนก็คือแนวที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาไปอยู่โซนนี้ได้ ตอนนี้ต้องลุ้นนะคะสำหรับฝั่งใครที่ลุ้นฝั่ง long คิดว่าอยากจะให้set 50 มันขึ้น ก็ต้องยืนตรงนี้ให้ได้นะคะ ยืนโซนกลับไปยืนโซนนี้ให้ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าดูตาม pattern กราฟนะคะ มันก็ยังยก low อยู่ ต้องดูตรงนี้นะคะ หมายถึง low ตรงนี้มันยกอยู่ เพราะว่าดูตามรอบเนี่ยก็ถือว่าอันนี้เป็น low หน้าตรงนี้น่าจะเป็น low นี้ได้ละ แล้วมันสูงกว่า low นี้นะคะ ยังสูงกว่า เพราะฉะนั้นถ้าดูตาม Dow Theory เนี่ยมันก็ยังยก low อยู่ แต่ต้องดูว่า high ตรงนี้จะขึ้นไปถึงไหนนะคะ ซึ่ง high มันยังไม่ confirm ค่ะ ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้รอบ high ที่ขึ้นมานี้มันจะวิ่งไปถึงไหน นะคะ ช่วงนี้แท่งนี้กำลังแบบมา test อยู่ เดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าจบแท่งตรงนี้เนี่ยตอนบ่าย3เนี่ยนะคะ สามารถปิดไปยืนเหนือตรงนี้ได้ไหม แต่ดูลักษณะณตอนนี้นะ มันสวยค่ะ ก็คือเป็นแท่งเขียวเต็มๆเลย ทีนี้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ได้ไปเปิดอะไรดูนี่แหละ แล้วก็บังเอิญเห็นมันเด้งขึ้นมาว่าวันนี้อสังหามายกแผงเลย เดี๋ยวเราก็ไปดูกลุ่มอสังหากันนะคะ พอดีช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้ทำคลิป Day Trade เนาะ ก็หวังว่าใครที่ติดตามก็น่าจะได้ดูแล้วก็ น่าจะถูกใจกันบ้างนะคะ นี่นะคะเราก็สามารถเห็นได้เลยค่ะว่า จาก sector ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นกลุ่ม sector อะไรนำตลาดวันนี้ prop เห็นไหมคะ ตัว property นำตลาด ก่อนจะไปดู prop เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ทีรับที่เราดูกันว่าโหมันวิ่งแรงแรงแรงนะคะ กลุ่ม อะไรนะ อาหารใช่ไหมคะ ทีรับที่บอกว่ามันมาคู่กับ STA อันนี้ทีรับมัน ceiling ไปแล้วนะคะ ตัว bid offer นี่หยุดขายแล้ว นะไม่มีการซื้อขายตรงนี้แล้ว ไปดูตัว STA สิใช่ไหม วันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็มันยังแดงๆอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ ceiling นะคะ ส่วนตัวอื่นในกลุ่มนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ถ้าใครติดตามได้ทำการบ้านก็ลองดูกันนะคะ แต่ว่า prop ค่ะ prop ไปดู prop อันนี้ไหนๆเราดู tfex อย่างเดียวก็เดี๋ยวอาจจะเบื่อนะคะ ก็เปลี่ยนมาดูได้นะคะ เพราะว่าพวกนี้มันก็มีผลกับตัว tfex เหมือนกัน ถ้ามันอยู่ในเป็นหุ้นในกลุ่ม set 50 ใช่ไหมคะ การที่เรามาอัปเดตข้อมูลความรู้ว่า เฮ้ย ตัวไหนมันนำตลาดอยู่หุ้นกลุ่มไหน นะ มันก็สามารถอาจจะทำให้เรามีมุมมองที่เข้าใจข่าวเข้าใจตลาดได้มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าไหนที่เราไม่เข้าใจนะคะ เราอย่าไปเก็บมาคิดมากค่ะ ฟังเอาไว้เพื่อค่อยๆเก็บความรู้ไป เพราะเดี๋ยวนี้พวกข่าวพวกอะไรมันมีข่าวหลอกเยอะ เราพยายามกรองแค่ข่าวที่มันเป็นแฟกต์ที่เป็นความจริงเท่านั้นนะคะ ถ้าเราประสบการณ์ยังไม่มากพอเนี่ย ก็แค่พยายามฟังฟังฟังไปทุกอัน อย่าไปตีความมันมาก เพราะว่าเราจะโดนหลอกแล้วก็เป็นอารมณ์ไปกับข่าวได้ง่าย เช่นเดียวกันนะคะ นี่เราก็ดูกันค่ะว่า prop อันนี้คือเป็นกราฟของกลุ่มนี้เลยนะคะ ที่มีดอลลาร์อยู่ข้างหน้านี้จะเป็นกลุ่มของมันเลยทั้งหมด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็ในกราฟ day เนี่ยยังเป็นเทรนลงอยู่นะ แต่ถ้าพวกสาย day trade เขาก็ดูอยู่แล้ว คือมันเริ่มฟอร์มตัวขึ้นเห็นไหมคะ ในช่วงกลุ่มของเส้นสั้นเนี่ย มันมายืนตรงนี้ได้ แล้วที่ยังไม่ไปเพราะมันติดโซนตรงนี้อยู่ แต่เกิดการฟอร์มตัว ถ้าเราจะตีเป็นแบบ pattern ตรงนี้ก็ได้นะ เป็น trend line แต่ตรงนี้เนี่ยคือเรามีไอเส้น moving average อยู่แล้ว เราก็สามารถใช้ตรงนี้ดูคร่าวๆได้เช่นเดียวกัน นี่เห็นไหมคะ มันก็อันนี้กลุ่มของมันนะ คือเห็นป่ะกลุ่มเนี่ยกราฟเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะดูของในกลุ่มมันLPN เนี่ยมี1แล้ว LPN ceiling ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูได้ ceiling ไปแล้ว ซึ่ง LPN นี่ก็ติด top gainer ที่เราดูไอ้ตรงทำคลิป day trade ไปใช่ป่ะคะ วันนี้เปิด gap กระโดดขึ้นมาเลยนะคะ ตรงในกราฟ day ส่วนกลุ่มนี้ตัวอื่นมันมีอะไรอีกบ้าง ก็ต้องไปทำการบ้านกันดูนะคะ นี่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ากลุ่มนี้มันมีหุ้นอะไรอีกมั่งวะก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกขวาแล้วก็มาที่อะไรนะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ มาที่ Stock Focus ก็ได้นะคะ แล้วก็มา Security Statistics ค่ะ มันจะมาเปิดของหน้าตรงนี่นะคะ e-finance นี่ แล้วเราสามารถลงมาตรงนี้มันเป็นกลุ่ม set set 50 set 100 MAI ตรงนี้ Market Set ใช่ไหมคะ เราก็เลือกกลุ่ม property ตรงนี้นะคะ กด go ไป มาแล้วนะคะ มันก็จะ list หุ้นในกลุ่ม property นะคะclose เท่าไหร่ PE เท่าไหร่ คือมีข้อมูลพื้นฐานอะไรมาให้หมดเลย เดี๋ยวนี้มันสะดวกมากนะคะ คือเขามีข้อมูลทั้งจากเครื่องมือเหล่านี้ ทั้งเพจต่างๆ บล็อกต่างๆ YouTube เอ่ย มันมีคนที่เขาแบบสนใจโฟกัสในเรื่องนั้นๆ จริงๆ เนี่ย เราไปสามารถเสพข้อมูลหาข้อมูลได้เลยนะคะ เนี่ย เราก็ดูไปสิ มันมีหุ้นตัวไหนตัวไหนตัวไหนบ้าง เขาบอกว่ามันขึ้นยกแผงเลยยกกระดานทั้งหมดเลยจริงหรือเปล่า เราก็ไปไล่ดูได้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง ตัวไหนที่มันยังไม่มา แล้วถ้าเราอยากจะเจาะลึกกว่านั้นสำหรับคนที่เข้าใจก็ต้องไปติดตามข่าวว่ามันขึ้นเพราะอะไร เราต้องไปทำความเข้าใจมันขึ้นเพราะพื้นฐานดีจริงๆไหม หรือมันมีข่าวอะไรมาขึ้น ขึ้นชั่วคราวหรือว่าขึ้นจริงนะคะ อันนี้ก็ต้องไปติดตามวิเคราะห์กันดูค่ะ เห็นไหมคะเพราะปกติเนี่ยมันจะเป็นตัว sector นำเนี่ยเป็น energy พวกอะไรที่มันเป็นแบบกลุ่มที่มี impact มากๆกับเซ็ตนะคะ นานๆแบบจะเห็นหุ้นแบบกลุ่มอื่นขึ้นมาทีนึง นี่กี่โมงแล้ว ตอนนี้ก็ 3:56 นะคะ ก็อันนี้เป็นชาร์ตเป็น template ของ Day Trade ที่วันนั้นทำให้ดู เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นช่อง ticker ที่มันจะวิ่งวิ่งวิ่งตลอดนะคะ เราก็สามารถไปตั้ง setting ตรงนี้กรองได้นะคะว่าจะดูอะไรอะไรอะไร มันเยอะอะก็ถ้าสมมุติเราเทรดแต่ set 50 ก็อาจจะดู set 50 แต่ถ้าพวก Day Trade เนี่ยเขาก็จะดูหมดเลย แล้วเขาไม่ดูเป็นแบบพวกรวมด้วยนะ เขาอยากจะดูเป็นไม้ไม้เป็นไม้แต่ละไม้แต่ละไม้เลย เพราะต้องการจะดูว่าเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่นะคะ เขาไม่ต้องการให้มัน sum มาเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าคนดูไม่เป็นเพิ่งดูแรกๆแน่นอนมันงงอยู่แล้ว มันอะไรวะ มันกระพริบกระพริบ แต่คนที่เขาดูเป็นเนี่ยเขาเห็นเลย เฮ้ย ตัวนี้กำลังเฝ้าอยู่มันมา ก็ตามไปดูเลยอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะไวกันมาก ก็อันนี้จะเป็นสาย day trade นี่ตอนนี้ก็ 3:57 เดี๋ยวเรากลับไปดูที่กราฟ tfex กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำเบรกกัน tfex ของเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แนวเดิมยังไม่ไหลลงมานะเหลืออีกประมาณ 3 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหลังอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แล้วมาดูกันว่ามันจะปิดที่ตรงไหนนะคะ แท่งนี้ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ 4:54 ตัว Set 50 Index ปิดไปที่ 878.06 ค่ะ บวกขึ้นมา 10 จุดนะคะ ส่วนฟิวเจอร์ของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 876.6 นะคะ ก็ discount แค่จุด2จุดเองนะคะ ถือว่าใกล้ๆเคียงกันเลยนะคะ เดี๋ยวลุ้นกันในนาทีสุดท้ายนี้ค่ะว่าจะปิดที่จังหวะช่วงไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้ามเข้ามาที่โซน ถือว่าเป็นกรอบบนของ week ที่แล้วแล้วกันนะคะ ก็คืออยู่เหนือของเดือนที่แล้วค่ะ กรอบแนวต้านของ high เดือนที่แล้วได้นะคะ ก็นี่นะคะ ดูจากแท่ง day นี่ตอนนี้กำลังเต็มแท่งเลยนะคะ แบบว่ามีแรงเขียวเต็มแท่ง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะอย่าไปดูแท่งเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่าลักษณะแท่งเทียนเนี่ยไม่ใช่ดูเป็นแท่งเดียวแล้ว เพราะว่ามันเขียวเต็มแท่งตรงนี้วันต่อไปก็แดงแดงลงมานะคะ หรือแม้แต่อย่างตรงเนี้ยแดงตู้มลงมาเหมือนกับคือมีแรงลงเต็มที่เลยนะคะ ปิดที่ราคา low สุด วันต่อไปเขียวแล้วก็เริ่มค่อยๆเนี่ยขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ อ้าว ปิดแล้วพอดีเลยนะคะ 4:55 แล้วค่ะ ราคาปิดไปที่ 877.6 นะคะ 877.6 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแค่อันนั้นมัน 878 อันนี้ 877.6 อ่ะ คิดดูนะคะ ใกล้เคียงกันมากเลย เดี๋ยวดูกันที่นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่โซนเหนือเส้นได้อยู่นะคะ ก็มากรอบบนสุดๆเลย มาใกล้ๆกับที่แนว moving average นี้อีกแล้ว ต้องลุ้นกันนะคะว่ามันจะทำลักษณะยังไง ในส่วน set 50 เดี๋ยวไปดูกันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่เราจับตาอยู่ใช่ไหมคะ ก็ set 50 ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันสามารถที่จะปิดอยู่เหนือโซนได้ อาจจะไม่ดูไม่ได้แข็งแรงเท่ากับตรง future มาอยู่ตรงกลางๆนี่ละ แต่ก็ถือว่าข้ามเส้นนี้มาแล้วเหมือนกันนะคะ ข้าม high ของเดือนที่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตรงหน้าพอร์ตกันนะคะ ตารางราคาออปชันวันนี้นะคะ strike price ของ ATM อยู่ที่ 875 นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่แถวๆ 878 นะคะ ใกล้ที่สุดก็คือ 875 ตรงนี้เป็น ATM นะคะ แล้วก็ฝั่ง call option นะคะ เขียวหมดเลย เพราะว่าวันนี้ราคาขึ้นมาใช่ไหมคะ เขียวเต็มแท่งเลยนะคะ ก็เขียวเขียวเขียว แต่ว่าตัวที่ทางด้านโซนของ ITM ลึกๆ นี่ไม่มีการซื้อขายนะคะ โล่งเลย ไม่มี offer ไม่มี bid เลยนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าช่วงที่มีการซื้อขายกันเนี่ยจะเขียวตลอดลงมานะคะ แถวแถวโซนที่มันใกล้ตัว ATM นั่นน่ะ แล้วก็ OTM ก็ยังถือว่าเขียวๆนะคะ แต่ทางด้าน put นี่สิ แดงหมดเลยนะคะ ไม่มีเขียวสักกระตัวเลยนะคะ ทั้ง bid และ offer นะคะ แดง ATM ITM OTM แดงหมดเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้มีการซื้อขายอะไรนะคะ เพราะว่าตัวฝั่ง option ของเราเท่าที่ดูเนี่ยก็ยังไม่ได้มีกำไรอะไรนะคะ ไปดูที่ตรงหน้าพอร์ตกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ ระดับ IM เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 นิดๆนะคะ แต่ช่วงเช้าอ่ะตอนช่วงตลาดบ่ายเพิ่งเปิดค่ะ เปิดมาดูเนี่ย IM เนี่ยขึ้นไปถึงที่ตอนนั้นระดับประมาณ 70,000 กว่าเลยนะคะ ตอนนั้นก็มาดู เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมอยู่ๆความเสี่ยงมันขึ้น ทั้งที่เราก็ไม่ได้เปิด แต่เท่าที่ดูมันก็เกิดจากตัว short option นี่แหละค่ะ คือไอ้ตรง margin ของ ฝั่ง long option เนี่ยไม่มีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องคิดนะเพราะว่าเราจ่ายพรีเมียมเสร็จจบ แต่ว่าในส่วน future เนี่ยก็เป็น fix อยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะ fix อยู่แล้วว่า1 con เสียเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะหัก mark to market ทุกวันไป แต่ตัว short option เนี่ยแหละค่ะ เท่าที่เรารู้กันอยู่ว่าเวลาเราเปิด short option ขายประกันออกไป ต้องเผื่อ margin ด้วย แล้ว short option ของเราตรงนี้ มันเป็น ITM ที่พรีเมียมสูง พอราคาพรีเมียมมีการขยับขึ้นนะคะ ช่วงเช้าเนี่ย ช่วงโทษนะคะ ไม่ใช่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายที่เปิดมาเนี่ย มันตัวนี้แหละ ตัวนี้ยังกำไรอยู่เลยนะคะกำไรอยู่พันนิดๆนะคะที่ 8%ตัวฝั่ง call อ่ะ ตอนนั้นมันยังไม่มีแท่งเบรกที่แท่งเขียวใหญ่ๆนั่นนะขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วตอนนั้นตัวนี้ก็เลยกำไร แล้วตัวนี้ขาดทุนนะคะ แต่พอหลังจากมันเบรกขึ้นมา ไอตัว put option กลายเป็นกำไรนิดหน่อยนะคะ แต่ตัว call option เนี่ย คนก็เลยกลับมาเทไปทางนั้นแทน กลายเป็นตัวนั้นขาดทุนแทนนะคะ แต่ว่า IM กลับลดลงนะคะ คือถ้าเทียบในช่วงตอนแรกที่เห็นที่สลับกันว่าตัวนี้เขียว ตัว call option short call option เขียว แล้วตัว put option เนี่ยแดงตอนนั้นน่ะ เรามีกำไรมากกว่านี้ด้วยซ้ำนิดหน่อยนะคะ คือถ้าเทียบแล้วมันนิดหน่อย แต่ IM สูงกว่านี้ แต่ตอนนี้กลับกันไอตัว IM กลับลดลงนะคะ ก็คือเหมือนกับความเสี่ยงลดลง ก็ติดตามดูกันไปค่ะ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับราคาออปชันจริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้อยากจะให้ระวังสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเทรดออปชันก็ระวังในการที่จะ short option นะคะ เริ่มจาก con เดียวก่อนดีกว่า คือเราต้องเข้าใจก่อน อย่าไปเปิดซ้อนซ้อนซ้อนกันเยอะเกินไป เปิดให้มันเป็นคู่เดียวก่อน แล้วเราเมื่อเราเริ่มเข้าใจได้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเราติดอะไรมันก็จะสามารถแก้ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูในเรื่อง Margin ของพอร์ตให้ดีนะคะ ต้องคอยสังเกต ถ้าเรายังไม่เคยเทรดเนี่ย ตรงนี้สำคัญที่สุดนะคะ อย่าเทรดเพลินจนเดี๋ยวปล่อยให้โดน call margin อะไรแบบนี้ไม่ดีไม่ดีค่ะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีลงบัญชีอะไรนะคะ อาทิตย์นี้ที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีจังหวะทำกำไรอะไรยังไงได้บ้างไหมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ติดตามช่องได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ